อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ KFC แม่สุภาพครัวลำเพลินครับพี่น้องครับเมื่อนี้ก็มา standby อยู่บ้านสาวน้อยคือเก่าล่ะพี่น้องครับบ้านสาวน้อยเก่าครับพี่น้องครับ อืมนำทีมงานโดยแม่สุภาพครัวลำเพลินคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับได้ยินข่าวว่าลูกไส้สิมากินข้าวนำลูกไส้คนไหนนะแขกรอดเพิ่นคือปลาอำนาจหรือว่านุ่มโจเบิ่งดูผู้ใดล่ะพี่น้องครับมาเบิ่งมาจอบเบิ่งนะพี่น้องครับหึผู้ใดเนาะโอ้
อืมเชียงใหม่บ้าน
ลูกไส้คนร่องสองเสียวสายจวดตัวนี่ครับพี่น้องครับโอ้ยอ้วนคักๆบาดนี้สิ
อืมมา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 
วันนี้ทำอาหารเยอะก็ต้องโทรเรียก
แสดงว่าติดใจฝีมือคุณนายแม่นี่เลย
ครับโทรเรียกผู้ใหญ่บ้าน
ดีครับดีครับ
สวัสดีครับคุณนายแม่ครับ
มา
สวัสดีผู้ใหญ่บ้านสายจวดและก็สวัสดีพี่ตูนด้วยนะครับ
มาเมื่อแล้วก็ฮอจบ
ครับผม
พอดีมาในบ้าน มาเอาเอกสาร
นี่ อืม
กับเที่ยวขับรถมาให้ก็พอดี
แม่นบ่เนาะแม่นติดใจฝีมือคุณนายแม่บ่เนาะ
คุณแม่ก็เรียกมานี่ดูมา
เออ
มาเบิ่งอันนี้มานึกว่าสิมาแบ่งบึงให้โอ้ย
เอา
มารอกินข้าวอีกแล้ว
อัน
กิน
จวดอย่างเดียวครับพี่น้องครับอืม
อืม สุดยอดเลยของพัน
เมื่อนบางเว้นนี่ก็ให้ลุงตู่โทรไปผู้ใหญ่บ้านก็ว่าแม่นหยังล่ะโอ้นึกว่าสิโทรให้แบงค์มึงไงว่าซั่นนะครับ <laughs> เออมื้อนี้
อืม
คนได้แม่มื้อนี้ลูกชายใหญ่ได้เอาของมาให้มื้อนี้ครับลูกชายใหญ่น่ะ
โอ้ของปลานั่นบ่
มื้อนี้ บ่ได้กินข้าวเด้อแต่มีของมาฝากคนได้แม่แม่นหยังน้อนี่
อืม
เพิ่นไปเฮ็ด
จักแม่นหยังนะพี่น้องครับนี่
เพิ่นว่าเพิ่นไปเฮ็ดเป็นไปเห็นเป็ดตายอยู่
อืม
คือ
อืม
ข้าง
อืม
ตายข้างถนนเลย
ทาง
โอ้เนาะโอ้ไม่เป็นกินเนาะ
สงสัยคนได้แม่คือสิบ่กินนะครับแต่เบิ่งแล้วนะครับ ดีใจหลายครับคือสิเก็บแช่ตู้ไว้แหละครับเอาไปเบิ่งโดนๆซะก่อนครับพี่น้องครับนี่ครับนี่
คือว่าซั่น
อ้าวร้อยวันพันพันปีเด้อลูกชายใหญ่เอาของมาฝากอยู่เด้
นี่วางกันเนาะ
อ ดีใจหลายดีใจหลายสวัสดีครับดี
นี่วางกันเนาะ
ภัตตาคารอยู่แล้ว
จวดครับเป็นไงครับพี่ตูนรสชาติเป็นไงบ้างครับ
เอา
แซ่บครับ
แซ่บไหมพวนน่ะ
รสชาติ วันนี้กินข้าวภัตตาคารสองเวลาเลย
สู้สู้ร้านอาหารได้ไหม
โอ้ยคนละเลย
คนละอย่าง
คนละอย่างกันเลยหมายถึงยังไง
คนละอย่างเลย เยี่ยมเลย
ก็คนละอย่างนะ
ครับครับผู้ใดได้มากินฝีมือคนได้แม่ สุภาพคนลำเพิ่นโอ้ติดใจพี่น้องครับ
กินแล้วอย่ากินบ่ได้กินอีก
อืม
เพราะเราไม่เห็นให้กินเพราะ
มันมีเวลา
แซ่บโพดไม่มีเวลา
มันหยำมันหยำ
สูตรนี้เนี่ยเฮ็ดซ้ำสองซ้ำสามบ่ได้นะครับ
ยำอยู่
คือว่าเฮ็ดปึ๊บมันก็โดนๆจะเฮ็ดอีกทีหนึงนะครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าจำสูตรบ่ได้จำสูตรได้ครับ สูตรคุณได้แม่ครับแซ่บอร่อยจำสูตรได้ครับ
เดี๋ยวนี้ลุงตัว
ครับผม
อยากกินเมนูที่สุดเลยของคุณแม่สุภาพเนี่ยบ่ได้กินหลายเดือนแล้ว
อิหยังล่ะ อิหยังล่ะครับ อืมเมนู
จำความได้ว่าอยู่
เมนูอิหยัง
โอ้ สิบ่หกเจ็ดเดือนแล้วบ่
อิหยัง
มีเมนูหนึ่งที่
เออ
พี่ผู้ใหญ่บ้านที่บ่ทันได้กินน้ำคุณแม่คืออยากกินบักโดนเลย
ต้มน้ำมันปลาแดกบองบ่
ซุปเทา
โอ้ยผมบ่ถนัดแม่
อิหยังวะซอยจุ
โว้ยคนบ่กินเนาะ
อิหยังวะอิหยังเนาะเมนูพยาบาลมักเนี่ยคนได้แม่จำได้บ่คนได้แม่หกเดือนที่แล้ว มา
อ่าแต่ก่อน
อืม
ออกวงเนาะ
เอาเอาเอาถามผู้อื่นบ่ได้ต้องถามคนรู้ใจถามเซียวดีกว่าเป็นหยังครับ เอาเป็นหยังคือหยังฮะขนมจีน
ขนมจีน ขนมจีนน้ำยา
กินดูอยู่
ว้ากินดูอยู่ ต้องถามคนรู้ใจนี่ไม่ไม่หยังเอาเอาอย่างยังเอา
อืม เดี๋ยวนี้ขึ้นอยาก
ไม่หยังล่ะ
นี่ดิ
ไม่หยังเนาะ
แต่ว่าต้องคุณแม่เฮ็ดเด้ผู้เฮ็ดบ่กิน
เออ
กินอยู่แต่ว่าบ่บ่ค่อยถนัด
ไม่หยังตำบักหุ่งบ่
แต่มึงก็กินเรื่อยอยู่
อืม
เออ
อืม
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไม่หยังเมนูพยาบาลติดใจนะครับหกเดือนที่แล้วนี่ฮะ
เอาอีหลีเด้ บ่ได้กินโดนโดนโดนเราเฮ็ดเทื่อหนึงแม่นบ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะ
อิหยังล่ะพี่น้องเมนูอิหยังครับพี่น้องครับ
อืม
เอาคำเมื่อใดเฮ็ดจังสิได้เฮ็ดคลิป
อันนี้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดเลย
นะ
อันนี้ก็หัวได้กินในรอบปี
อืม
ปีหนึงไปเที่ยวหนึง
คือตั้งแต่เกิดมาผมว่าว่าพอสิเตียว
มื้อนี้ก็ได้แม่คิดอยากครับมื้อนี้ครับคิดอยาก
อืม
อืมเห็นเขาวมันเหลือหลายมื้อนี้ก็เฮ้อ
เอาไปมาเบิดจาน
แหน่บ่ทันว่าตักหน่อยย้านบ่หมดเพิ่นเฮ้อ
เอา ผู้ใดว่าโทรหาบ่ติด
หนุ่มเอ็ดเพชรบ้านแพงนี่เด้
เด้อ
อืมงามน้ำเย็น
ผู้ใดเอาเคยจะทัก
โทรหาบ่รับโทรศัพท์เอาไปส่งเขาบ่ลำไยน่ะถามเขาดู
เอาบ่เงินค่าหมากลำไย
ฮัลโหล
โอ้
อยู่บ้านแม่นี่ไหมเขาโทรหาคือบ่รับสายเขาสิสั่งลำไยเพิ่ม
อืม
ว่ามันสองสามร้อยโลตัวลุงตู่ว่า
โอ้โห
เอาไปส่งแล้วไปมันยังนี่
หึอยู่ไหน
เรามาถามมาหันไปส่งแล้วไป
เออสั่นก็บ่ถามแม่บ่ได้สั่งแน่
ขออนุญาตครับขออนุญาตคุณแม่อีกสองไหม
โอ้ยขายดีเป็นตาหน่ายครับพี่น้องครับลำไยแขกหลอด
มาอยู่บ้าน
ใหญ่ยาว
ได้ยินแต่เสียงพากันแตกตื่นแล่นออกมาจากบ้านครับพี่น้องอลังการงานสร้าง
อะไรก่อน
เปิดเครื่องเสียงดังตึมๆเขาเฮ้อ
ฝากฝาก
อืม
แม่นหยังน้อ
ไว้กับแม่ก็ได้
เป็นยัง
เออฮะแล่นออกมานึกว่าเสียงหยังนะขายลำไยครับโอ้ย
เอา มาแม่กินข้าว แม่ ผัดข้าว
จวดคักครับ
อืมเอาโอเค
เอาสรุปแล้วอิหยังเมนูอิหยังสรุปแล้ว
แซ่บแล้ว โอ้ยยังคาใจอยู่โอ้ยเนาะ
เอาเนี่ยอยู่บ้านบ้านแม่
เอาก็ได้แม่จะได้เตรียมการเนี่ย
อยากรู้บ่ว่าเมนูหยัง
อืมอืม
อยากบ่พี่น้อง อยากบ่อยากรู้บ่พี่น้องครับ
ยังมาถามแม่เด้อ
เดี๋ยว
นั่นแหละ
เอา
โอเคโอเค
เอาสิ
อิหยังล่ะ
เดี๋ยว
อืมอืมโอเค
อืม
มื้ออื่นจังว่ากัน
อืม มื้ออื่นจั่งว่ากันนะครับพี่น้องครับ
ครับมื้ออื่นจังว่ากันเดี๋ยวเอาเมนูที่จะสิให้มาบอกพี่น้อง
อืมมื้อนี้
เอาเมนูใดที่คิดอยากกินที่สุดกับน้ำของคุณแม่
ให้พี่น้องคิดก่อนเนาะ มีช้อยบ่ครับมีช้อยจัก4-5ช้อยอยู่บ่
บ่บ่มีช้อยหยังเลย
บ่มีช้อย โอ้ลุงตู่
เมนูนั้นเรากินแล้วก็มันรสชาติบ่คือหมู่แล้วก็แซ่บ
คิดบ่ออกคือกันก็แม่นหยัง
แล้วก็ง่าย เมนูง่ายๆ
ขนาดขนาดคนรู้ใจยังบ่รู้จักเดะนี่ครับคนรู้ใจยังบ่รู้จัก <laughs> สองเสี่ยวนี่
เพราะว่าข้าวปุ้นตำบักหุ่งกินดูแล้ว
อืม
ยำข้าวปุ้น
บ่ดูเด้อ
อืม
บ่
อืม
ว่าเป็นหยังคือหยังวะ
ตั้งแต่ปุ่นเลย
ได้
ยิ้มเลยไป
ปีหนึ่งสิได้กินอยู่เที่ยเดียว
บ่
หรือสิบ่ได้กินเลยก็มี
ฮ้วย
น้องตัว
มันคือ
แต่ว่าต้องสูตรเราเฮ็ด
บ่
ขาดขาดหยังจะว่า
อืม
หือ
หึ
ขาดยัง
ฮะจวดบ่ครับ
กินข้าวแล้วเนี่ย
โอ้ยจวดติครับโอ้ย
เอาน้ำโอ้ขาดน้ำโอ้ย
โอ้ยไฟบริการไหม
ตายแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้คือลืมฝ่ายบริการลืมเลยพอดีนี่เอาเอา
โอ้ยเครียดเลยมัน เอา
โอ
จังว่ากันตัว้
ยอย่าฟ้าวจังว่าเด้ออย่าฟ้าวจังว่าเด้อครับ
เจ้โอ้ยจะว่าจังว่าโอ
บ่ทั้นฮอดบ่ทันฮอดยาม้บ่ทันฮอดเวลาเขามันจะเฝ้าจังหวะนะ
โอ ตาย
เอา
สั่งเลย
มาทาน
ล็อกเลยล็อกเลย
นี่เนาะ
อืม
อืมเมื่อกี้อา
กินเขาวแล้วเรือนั่นแดง
โทษดู
มื้อนี้เขาพรรษาแล้วเด้
อืม
จวดจาดฟาดบึ้มเลยเด้อ
โอ้แซ่บ
นี่
โอ้นี่
ในเวลาแล้วพอดี
แน่นเป๊ะเลยเดียว
เอ้ย
เต็มเลย
ลำไยก็ได้
อิ่มแล้ว
ได้อยู่เดียว
กินจังเลยกัน
ดับไอ้พอคือพระเนาะของหวานต่างตามตูด
เอาใช้จานไหมนี่เอาจะถ้วยไหมจะช้อนไหมไม่รู้เอาอีกไหม
อะไรครับ พอแล้ว
เอา
ขอบคุณครับ
เอาโฟมมา เอาเอาโฟมมาตักใส่ให้เขาห่อให้เขา
อืม อืม
อืมถ้วยโฟมถ้วยโฟมอยู่ข้างนู้นน่ะ
โอ้ห่อพร้อมเอากินแล้วทำไมต้องห่อพร้อม
โอ้ห่อด้วยใช่ไหมครับเนี่ยมา
โอ้ยคือลูกแม่ภาพเนาะค่อยว่าคืออำนาจเนาะ
บอยสิเขาให้จะถ้วย
เอา คือว่าลูกชายใหญ่สิมาจะได้บัดนี้มาสรุปแล้วสิมาบ่คือว่าตอนไล่สดโอ้สิมาเอาอยู่ไล่สดแล้วก่อนสิมาเอาเด้อว่าซั่นนะครับเด้ออืม
คิด บ่มือรุ่นพุ่นหลาย
อืม
มาดูหลายก็
ลูกชายใหญ่ว่าลูกชายใหญ่น่ะเออทำไมคือกินหน่อยแท้ว่าอาพี่น้องครับเนี่ย
ว่าดอกมันอ้วน
ต้องถ้วย
ขนาดว่าเฮ็ดน้อยๆบ่น้อยจักเทื่อคุณนายแม่สุภาพเฮ็ด
มันกินหน่อยวะนะเบิ่งเป็น
หลาย หน้ากากเอาได้หรือยังนี่ตั้งบ่
เอามาตักให้เขาสักถ้วยเออเดี๋ยวนั้นก็ให้หน้ากากกับลูกตู่
เออ อืมๆ
เอ้าบ่บ่เอาไปดอก
อืม
แมงมันมัน
มีคนกินอยู่ไหม
มันจะกินบ่เบิด
โอ้กินบ่เบิดหลายปานนี้ครับเนี่ย
อีกประมาณสิบคนไม่กิน
เอาลูกไส้ลากันบ้านเนี่ย
เออเออ
เออนั่นดิ
อืม
คุณเบียร์เด้อที่ตัวเอาเมื่อกี้
โอ้ยโรงเรียนมันได้
เออบ่บ่เดี๋ยวมาเอา เดี๋ยวแวะมาเอาไป จะไปสิไปไล่สดบ่ไงนะเขา
แม่นบ่ เอาๆๆๆซะเอา
อืม
คุณนายแม่สิมานอนก่อนว่าซั่นบัดนี้
การนอนก่อนจังว่าได้กินมื้อ ใส่ตู้เย็นไว้คือยังเซเว่นน่ะคือยังเจ็ด
ไปกองสุดเบอร์แม่อะไรสิ
เออ
ครับ
มื้อนี้
เรียนไปดิ
ผู้บริหารเพิ่นสิไปไลฟ์สดมื้อนี้ครับพี่น้องครับ โอ้วันที่17เป็นจั่งใดครับบัตรจักบาทครับบัตร17อัน
บ่บ่มีบัตรเอ่ออาจจะเป็นการสนับสนุน
โอ้สนับสนุนนะครับเนาะอืมเอาเป็นกำลังใจให้เอ้าคุณนายแม่ครับว่าจั่งใดครับคลิปนี้ครับคุณนายแม่
แล้วแต่ การสนับสนุน
คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้
ครับผม
คลิปหน้าจังเมืองกันอีกเบิกแล้ว
อืมครับดึกแล้ว
ฮอดมื้ออื่นพุ่นละมื้ออื่นพุ่นละ
เปลี่ยนตั้งไว้
ครับ
มื้อนี้เอาซ้ำนี้ซะ
เออ
เอา
โพดโพบักโบบักแตง
เอาให้เขาเว้านำแหน่
จวดจาดฟาดบึ้ม
ฟาดบึ้ม
เออ เอาให้เขาเว้านำแหน่เอา
คันนะ
คันนะ
เอามาโหลดเถอะเอามาโหลดเถอะ
เอามาลดเถาะเอามาลดเถาะ
โอ้ยฟ้าวไปไสน้อคุณนายแม่นี่คือรถถอ้รถเถาะแล้วแท้
โอ ย เมียดิ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
หลายคลิปครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เยอะครับ
สวัสดีครับจวดๆครับพี่น้อง